สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ วันนี้ก็ฝนไม่ตกนะคะ แดดแจ่มแจ้ง โอ้โห ลุงช่างติดแปไวมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้ห้าเส้นแล้วนะคะ ติดแปได้ห้าเส้นแล้ว โอ้ ท้องฟ้าสวยมาก ขึ้นแล้วลงยากนะคะ ถ้าไม่เสร็จ เพราะว่ามันสูง จะขึ้นขึ้นลงลง ก็จะลำบาก
ย่างกับบ่ทันพอเมื่อยย้อนก็ฮอดดอกตู้แช่นั่นน่ะ เฮ้ย เนาะ ไปซื้อน้ำแข็งมันเปลืองเงินนี่เถอะ ต้องน้ำไฟนี่สารพัด ข้านปานนั้นก็ซื้อรถเข็นมาขี่ เข็นหาขี่รถไฟฟ้านั่น ข้านย่างออกกำลังกายเลยก็ได้ นี่แหละลูกพี่ อย่างนี้แหละลูกพี่ นี่แหละ เวลาส่งของเป็นอย่างนี้ลูกพี่ บ่แม่น โอ้ย อิหยังก็มีแต่สิมัด อิหยังมีแต่สิมัด
บ่มัดมันก็เหี่ย
ตัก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  แป๊ะแป๊ะแป๊ะ ตัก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  เมาแดดเลยพี่น้องเอ้ย มันกินเสือกมัดอีกแล้ววะนี่
ของ เขาเว้าเพนเลยอยู่บอกเป็นหยัง
ใส่ไปเออเจ้าก็ต้องเอา
ไม่เว้านะ เอาน้ำมาแช่แต่น้ำมันเบิด
ไม่ถึงมืดนะ
มันเว้า
ยัง ยังอีก
โยนมันได้อยู่บ่เด้
โยนมานี่ อย่ามัด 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 โอ้ เนาะ
ใส่หน้าผากเจ้าของได้ติ
โอ้ แดดร้อนนะคะ ขนาดเราอยู่ข้างล่างยังร้อนมาก ลุงช่างอยู่ข้างบนแถมยังเหล็กนะคะ ตากแดดอีกนะคะ เหล็กตากแดดอีก ร้อนมากเลยนะคะ ถ้าไม่เสร็จลุงก็ไม่ลงมานะคะ เพราะว่าขึ้นขึ้นลงลงก็ยากนะคะ โอ้ ร้อนมากเลยนะ ขนาดเราอยู่ข้างล่างยังหาหลบตามร่มเงาร่มไม้ ไต่ไปทีละอันนะคะ ออกไปเรื่อยๆ นะคะ ไม่ต้องถาม เย็นมากๆ ถ้าไม่ใส่ถุงมือนะ พองหมดนะมือนะ เหล็กนะคะ มันโดนแดดมันร้อนนะคะ วันนี้ร้อนมากเลย ร้อนสุดๆ
บ่เอาจักดำ เออ คนละยำเดียวเลย
บ่าวมืดจะจับเหล็กให้อยู่ ทางฝั่งทางนี้นะคะ อยู่บนหลังคา ลุงเสือนะคะ ก็จะยื่นแปให้นะคะ
หืม
ฝากเสื้อองค์ปู่ปาริจิตด้วยนะคะ คอกลมแขนสั้น 199 คอปกแขนยาว 299 ฝาก
บ่ต้องได้ข้างหลังเท่าเขาแล้ว แปะหัวเลยหรือวะ
ผลิตภัณฑ์ TP นะคะ
มันจะตีมันหลายหรือวะ
TP Skin TP Coffee TP โกโก้
คิดว่าอันไหนมัน10 เมตร10 เมตรจะว่าเอา
เจลล้างหน้า เจลอาบน้ำ ครีมกันแดดนะคะ
ตัวนี้ก็ 10ตัวนี้ก็10เอา
ลุงช่างทำงานตากแดดทั้งวันนะคะ
เฮียแล้วนี่
แต่ ลุงช่างไม่เคยหมองคล้ำนะคะหน้ายังสว่างเหมือนเดิม
ตรงนี้ตัวนี้ก็คิดเอา กันว่าแต่ว่า
มันเดินไปหลายว่าสัตว์
ตัวนี้หุ่นเป๊ะเลย
เป้บ่
เป๊ะเลย
เป้กับแปะอยู่แล้ว เดี๋ยว เสียตัวก่อน เดี๋ยวหางตัวนี้เสียหางออกบ่ต้องตัดเล็กของมันออก ถ้ากันผู้ท่ายังว่ากัน ก่อนขาดมือทีแล้ว
โอเคถุงมือเลยเนาะ
แกะบันไดลงมันมาทำ
อันไหนก็ลงได้มันได้
นะ
อันไหนก็ลงได้คือก็ไปป่า
บ้าตาจะรอขึ้นจะรอพา
ว่าอันนั้นมันอันนั้น มีเอามีลายน้ำเนี่ยปั่นเลยนะ
เดี๋ยวที่ขาดคือกันไประยะ80 เซน มีขาตั้งงางมันจะลงอยู่ได้
แม่ตาย
เจ้ยกันเบากัน เป็นนี่นะแก่นะไอ้ ทำหน่อย คุณมา แกทำไงนะ
ไว้แล้ว
ใส่นะร้อยนะหัวหน้าเลย
นี่นะคะก็ <laughs> โอ้ ลุงช่างนี้ เก่งจริงๆนะคะทำเป็นทุกอย่าง
พอดีแต่ว่ามันเลยไปเส้น
เอาบันไดว่างไหมผมจะมาบันไดนี้สบาย
มาบัดนี้มาบ่ได้นั่งละที่ไปทั้งหน้าพุ่น ไปทางเฮาหุ่นได้ดีนะ นั่งอยู่ก็มองใครละบ่
ไปไหนน่ะ
พอดีว่างนั่นน่ะ
บอกเข้าถูกไหม
พอดีเล็กนั่นน่ะ
แล้วก็นั่งเรา
มันเลื่อยอยู่บ่เล็ก
ฮะ เฮียไปอยู่เครื่องเส้นเลย เอาว่างคุณเป็นรักเลย เพราะว่าต้องหาจับฉากเด้ว่า
สำห รับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ